ครับปัจจุบันผมอายุ 59 ปีนะครับเป็นวิทยากรฝึกอบรม ผมเองเป็นคนที่มีภูมิต้านทานต่ำฉะนั้นมีโรครุมเร้าหลายโรคอย่างเช่นในเรื่องของหอบหืดแล้วก็กรดไหลย้อนฮะเป็นโรคที่ทำให้ผมเฉียดตายหลายครั้งแต่โรคเหล่านี้นะฮะไม่เคยทำให้ผมอยากตายเลยครับ แต่มีอยู่โรคหนึ่งนะฮะก็คือต่อมลูกหมากโต มันทรมานมากครับคืนหนึ่งเข้าห้องน้ำประมาณ 5-6 ครั้งแล้วที่สำคัญทุกครั้งที่ถ่ายเสร็จแล้วเนี่ย มันจะปวดร้าวไปถึงอัณฑะปวดแบบทรมานตื่นมาเพียงปวดเป็นชั่วโมง ไม่น่าเชื่อนะครับว่า อัศวินซึ่งจะเป็นไลโคปินคูณ3นะฮะกล่องนี้กล่องเดียวนะฮะ ผมทาน ครั้งละ2เม็ดนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยลดเหลือการเข้าห้องน้ำเพียงแค่ครั้งหนึ่งสามารถหลับได้ยาวขึ้นประมาณ3ชั่วโมงครึ่งเป็นอย่างน้อยๆนะฮะจากที่แต่ก่อนเนี่ยต้องตื่นทุกครึ่งชั่วโมงขอบคุณอัศวินมากครับ